สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะ คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมารับหนวดคุณตากันค่ะ โดยหนวดอันนี้นะคะมีชื่อว่า Dallas ค่ะสำหรับ map ที่ทุกคนจะต้องเข้ามาเล่นนะคะ เพื่อรับของฟรีเนี่ยจะมีชื่อว่า Tower Defense Simulator ค่ะ เมื่อเข้า map กันมาแล้วนะคะที่ด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีปุ่ม Rewards อยู่ค่ะ ซึ่งเมื่อเรากดเนี่ยมันก็จะมีหน้าต่างโชว์ rank ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ โดย rank ปัจจุบันของเรานะคะจะอยู่ที่ศูนย์ค่ะ ซึ่งการจะรับของฟรีได้เนี่ยทุกคนจะต้องมี rank จำนวน พัน นะคะ วิธีการเก็บ rank ให้ครบ พัน ค่ะทุกคนจะต้องเก็บใบมีดโกนค่ะ ซึ่งใบมีดโกนนะคะก็จะมีลักษณะรูปร่างหน้าตาแบบนี้ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าของฟรีชิ้นเนี้เป็นของฟรีจำกัดเวลานะคะ ทุกคนจะต้องรีบรับก่อนหมดเวลาค่ะ โดยจะมีวันที่คงเหลือในการรับของฟรีนะคะ อยู่ที่ด้านล่างขวาของหน้าต่างนี้เลยค่ะสำหรับวิธีการเก็บใบมีดโกนนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเล่นเกมค่ะ ซึ่งเป็นมินิเกมนะคะ ให้ทุกคนเดินตรงมาที่ทางเข้า Survival ตรงนี้ค่ะ ที่ด้านในของซุ้มนี้นะคะทุกคนก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด หก ห้องค่ะ ซึ่งในแต่ละห้องนะคะก็จะเป็นมินิเกมต่างๆค่ะ โดยจะเป็นการ random ในการสุ่มมินิเกมขึ้นมาให้เราเล่นนะคะ ซึ่งในแต่ละมินิเกมเนี่ยมันก็จะเป็นด่านต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นโหมดต่างๆด้วยค่ะ อย่างโหมดนี้นะคะก็จะเป็นโหมด Easy ค่ะ โดยด่านนี้นะคะก็จะมีชื่อว่า Crossroads ค่ะ เมื่อเราเข้ามายืนเนี่ยมันก็จะมีเวลานับถอยหลังในการเล่นเกมเข้าสู่ map นะคะสำหรับตัวอย่างที่เราจะพาทุกคนมาดูนะคะ ก็จะเป็นด่าน Crystal Cave นะคะโหมด Normal ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยแนะนำให้เลือก Normal โหมดอันแรกค่ะ โดยเกมนี้นะคะจะเป็นการเล่นเกมวางแผนการป้องกันหอคอยค่ะ ซึ่งเราจะต้องป้องกันนะคะไม่ให้ศัตรูเข้ามาในหอคอยของเราได้ค่ะ ซึ่งในภาพนะคะทุกคนก็จะมีลูกศรบอกทางเดินของศัตรูค่ะ วิธีการป้องกันนะคะทุกคนที่ด้านล่างจะมีแถบทหารติดอาวุธอยู่ค่ะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะคะว่าจะให้คนไหนนะคะมายืนที่จุดไหนค่ะ เพื่อใช้อาวุธยิงป้องกันนะคะ ซึ่งเราสามารถอัปเกรดเลเวลของทหารในแต่ละคนได้ด้วยค่ะ และเมื่อศัตรูตายเนี่ยมันจะมีมีดโกนลอยอยู่ที่พื้นนะคะเราสามารถเข้าไปเก็บได้ค่ะ ที่มุมขวาบนของจอนะคะ ก็จะมีจำนวนมีดโกนที่เราเก็บสะสมไว้อยู่ค่ะ โดยทุกคนนะคะจะต้องเก็บสะสมมีดโกนนะคะให้ครบจำนวน พัน ค่ะ จึงจะสามารถรับของฟรีได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวิธีการรับของฟรีชิ้นนะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงคะไว้เจอใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย